สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องรพี EP ที่ 100 นะคะพี่ๆขาประจำเช้าวันเสาร์นะคะ 18 ตุลาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุดนะคะ 21 รายการเปิดรายการละ 300 บาททุกองค์ 2 องค์ 500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องรพีได้เลยนะคะ 099 ค่ะ 0841561 092543961 0 ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องรพีได้เลยนะคะ พี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบ รอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะ ต่อโค้ดตรงอกนะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ 71 ปีวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เป็นเหรียญมังกรคู่ต่อโค้ดตรงอกสวยๆเลยค่ะ รายการที่ 2 เหรียญสมเด็จโคสาจารย์เป็นกะไหล่ทองค่ะ ห่วงเชื่อมนะคะ รายการที่ 3 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างค่ะ มีโค้ดตรงนี้นะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเตียงค่ะ มีต่อโค้ดด้วยนะคะ แล้วก็มียันนะคะ นี่ตรงใต้ฐานจะมีเป็นยันนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่ 4 หลวงพ่อเกษมจ้ะพี่จ๋าพ่อเกษมเขมโกค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ ปี 17 นะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ นี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นกูนั่งฮอมาปลอดภัยดีมีลาภค่ะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 6 จะเป็นเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ หลังยันนะคะ รายการที่ 7 หลวงปู่มหาศิลาค่ะ อายุวัฒนมงคล 79 รุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ ต่อโค้ดตรงอกนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลาห่วงเชื่อมนะคะ หลัง ต่อโค้ดหมายเลข 316 ค่ะ รุ่นพันพันล้าน ถวายซื้อที่ดินนะคะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยค่ะ สวยนะคะพี่ๆขา รายการที่ 8 ค่ะ เตารีดหลวงปู่ทวดเป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ สวยนะคะ มาคู่กับ 9 ค่ะ องค์นี้ก็สวย คาบกุเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเมฆพักด้านหลังมีอักขระภาษาไทยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จ้ะ รายการที่ 10 กิ่งหลวงพ่อโสธรปี 30 สวยนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อโสธรค่ะ ด้านหลังพศ 2530 นี่ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท จัดส่งฟรีค่ะ 11 เป็นฉลุหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพห่วงเชื่อมค่ะ 2482 นะคะ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรห่วงเชื่อมค่ะ หลังแบบแบบนี้ สวยนะคะ รายการที่ 13 รูปหล่อหลวงพ่อพระใส ฝั่งเม็ดพลอยนะคะ วัดโพชัยค่ะ เป็นรุ่นแรกนะคะพี่ขา ปี 2505 นะ รูปหล่อหลวงพ่อพระชัยค่ะ รุ่นแรก มีต่อโค้ดตรงนี้ เขียนว่าหลวงพ่อใส ใต้ฐานนะคะ แล้วก็มีเสียงกิ่งอุดกิ่งด้วยค่ะ 14 ค่ะ เป็นพระไพลีพินาศค่ะ นี่สวย วัดบวรนิเวศวิหารนะคะพี่ขากรุงเทพปี 2538 นะคะ นี่ด้านหลังมีพศด้วยนะ สวยค่ะ อุดกิ่งด้านในด้วยนะ 15 จะเป็นครดมะพร้าว แกะลาหูอมจันทร์ ของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 16 17 ค่ะ มาบ้านเดียวกันเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อนั่งบัวจ้ะพี่จ๋าองค์นี้สวยนะ มาบ้านเดียวกันเลยค่ะ กับ 17 รูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตงจ้ะ องค์นี้จะต่อโค้ดหมายเลขนี่ 989 นะคะ รายการที่ 18 ค่ะ เหรียญหันข้างพ่อท่านคล้ายจะเป็นกระไหล่ทองนะ วัดสวนขันปี 2500 ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช 19 เป็นหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะ ปี 2517 จังหวัดศรีสะเกษอายุ 89 ปี 20จ้ะพี่จ๋าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะ น้องละพีลงรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาไปวันก่อนพี่ๆถามมาเยอะมากบอกหาให้อีกหน่อยนะคะพี่ขาหลายท่านเลย น้องละพีได้มา1องค์จ้าวันนี้สวยนะคะ พิมพ์ขี้ตาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำด้วย1องค์300 บาท 2 องค์500 บาทนะคะ รายการที่ 21 ค่ะจะเป็นปิดตามหาลาภหลวงพ่อแดงยานวิราชปี 13 องค์นี้ได้มาคู่กับองค์เมื่อวานนะคะพี่ขาองค์เมื่อวานปิดไปแล้ว แต่องค์นี้มีพี่ๆเขาให้น้องรพีลงให้ชมนะคะ พอดีเขาไม่มีลายเนาะนี่เป็นเนื้อแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ หลังยันแบบนี้มาพร้อมกล่องจ้ะโชคลาภมหานิยมค้าขายดีคงกระพันปิดตา ปิดตามหาลาภหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี 2513 นะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋า1องค์300 บาท 2 องค์500 บาทค่ะ 099 084 1561 092 543 9610 สำหรับเช้านี้สวัสดีจ้า